ชาวทุ่งใหญ่ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยเจอเจ้าเหลือมเหลือมมันบุกมาเขมือบไก่ดังนั้นชาวบ้านเขาก็เลยจับตัวเอาไว้ได้ฮะจับรอเจ้าหน้าที่ ระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่จับแบบนี้ได้ไหม ไหนอะ นี่เหลือมเหรอโดนจับแล้วเหรอโดนจับแล้วล่ามเป็นหมาเลย มัดกลางลำตัวเลยอ้าวแล้วไม่ใส่กระสอบอะใส่ไม่เป็น
โอ้โฮ
รอเจ้าหน้าที่มาก่อนอันนี้ฝีมือชาวบ้านจับเอง
ค่ะ
นะฮะดังนั้นเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงล่ามกับต้นไม้เอาไว้ล่ามเป็นหมาเลยหมามาใกล้ๆหมาตกใจเฮ้ยล่ามเหมือนเราเลยเหตุการณ์นี้เจ้าเหลือมบุกมากินไก่ของบ้านเลขที่แปดสิบสี่หมู่หกครับอยู่บ้านยางคมพัดตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชไอ้เจ้านี่มันแสบสันขนาดไหนรู้ไหมเวลามันมาเนี่ยมันเลือกเมนูเลยมันอยากจะกินกี่ตัวมันรัดให้ตาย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 ก่อน
เออ
เราค่อยกินเหรอ
แล้วค่อยกินทีละตัวมันรัดเอาไว้ห้าตัวแล้วมันกินไปก่อนสองแล้วอยู่ในท้องมันสองแล้วเหลืออีกสามตัวตายแล้วนะอีกสามตัวตายแล้วแต่ยังไม่ทันจะได้กินไอ้สามตัวที่เหลือชาวบ้านเจ้าของไก่เขาไม่เห็นซะก่อนก็เลยโอ้โหร้องใหญ่เลยฮะคือแล้วก็เลยจับไว้เรื่องของเรื่องคือกลางดึกเนี่ยตอนกลางคืนได้ยินเสียงไก่ร้องเอ้ามันก็ปกติไก่ร้องแต่รอบนี้มันร้องไม่ค่อยปกติธรรมดาแต่ด้วยความง่วงก็เลยยังไม่ได้ตื่นมาแล้วมาตื่นมาตอนเช้าอีกทีพอไปเห็นเจ้านี่โอ้โหมันค่อยๆเขมือบค่อยๆกินเข้าไปครับสุดท้ายก็เลยต้องรัดเอาไว้มัดเอาไว้ล่ามเอาไว้รอเจ้าหน้าที่มาแล้วเจ้าหน้าที่มาก็จับใส่กระสอบแล้วไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอีกทีความยาวของเจ้าเหลือมตัวนี้สองเมตรเศษก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะฮะแต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยมันบุกมากินไก่ถึงในล้าวเลยนะครับชาวบ้านแถวนี้ก็เลยบอกว่าไก่โดนไปกี่ตัวสองตัว
โอ้โฮ อืม
และอีกสามตัวตายเหมือนกันก็เลยจะเอาตัวไก่จำนวนไก่ที่โดนกินและที่โดนรัดตายรวมถึงบ้านเลขที่แปดสิบสี่เอาไปเสี่ยงโชคงวดนี้หนึ่งกรกฎาคมด้วยฮะ
ค่ะ